สวัสดีค่ะ งานเข้าหลายนะคะงานปักตุ้ง ปักปักไปเรื่อยๆไม่ได้แก้แต่แก่เม็ดก็แล้ว อาคูณหกเอออาคูณแปดนะคะไอ้นี่อาคูณแปด ไอ้นี่อาคูณเก้า ปรับไปเรื่อยๆอย่างคุณประกอบกับไม่รู้แต่ไหน วันนี้กับเก้ากันอย่าแมวไม่ตั้มนะคะปล่อยอยากว่าอย่าแมวแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ต้มตีหน่อไม้ แต่เดี๋ยวนี้กินข้าวยำร้านก็เจอข้าวยำมาให้ ถ้ามือหลืนเนี้ยปรับไม่ก็ไปปล่อย ต้องให้มือ หลืนไปยังไงไปกลง ไอ้คืนไอ้คืนผมก็ไม่ได้ปรับร้านได้ มันกวน นี่ร่างอารมณ์มือแล้ว น้ำพิษโลก ปรับเรื่อยๆปรับให้คนละแบบนะคะ นี่มือเบลน มือมันลื่นนะคะ เหม็น
แกดี อืม ไปไหน น้องได้กูเลย แต่น้องมันนั่นตำตันย่าง
ห้าคูณแปดนี่ใหญ่แมวต้องแบงนะคะเพราะว่าตีนี่ใหญ่แมวมันก้าวไม่โจมันมากเกินต้องแบงสามปับหนึ่งสองที สามปับสองทีปับนะคะ ถึงเออเออหกคูณเก้าเนี่ยปับเดียวปับเดียว ปกตินี่มันอยู่นี่ได้ กุ้งหนึ่งห้าโลกับห้าสิบบาท โลสิบบาท เราไม่จ่ายเลยนะโลห้าสิบอืม ปรับหนึ่งห้าบาท
แมวเพื่อนใช่ไหม
แต่ตุ้งมันมีห้าโล งานปรับตุ้งข้าวอีกแล้วนะคะสามสิบโล ไว้ไม่ตั้มงานเสียได้แล้วนะ ต้องดูไหนล่วง แกนไปแล้ว มีแต่ล้านไม่ควรนะมาตุ้งห้าคุณแปดนี่แม่ปรับเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าอะไรขึ้น แม่ขึ้นควรไม่ได้ปรับเลยล้านค่ายมันควร ที่อย่าแมวอย่าขึ้นปรับตีสองตีสาม นอนไม่รับมัน ไม่ขึ้นรับยาวเลย งานปรับถุงเข้ายายแมวอีกแล้วสามสิบกิโล